พูดถึงชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Day one นะคะ เรียกได้ว่าเป็นแก้วเป็นแสงมาก คลิปนี้น้องสวยมากแล้วก็มีออร่ามาก แสงก็คือสาดส่องลูกสาวแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็บวกกับชุดคือส่งกันสุดๆไปเลย ต่อมาค่ะได้เห็นน้องลิซ่าในร่างทอง Day สองเป็นนักมวยสาวสติแตกหนักมากกรี๊ดแล้วกรี๊ดอีกใช่ไหมคะ สวยมากๆเลย ซึ่งล่าสุดค่ะทางไอวานาแบงคอกเขาก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นนะคะสำหรับการโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าใน Day สองค่ะเขาก็บอกว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับแนนนิสในลุค custom นี้สำหรับทัวร์คอนเสิร์ต Deadline World Tour ของลิซ่าขอบคุณสำหรับความไว้วางใจเรารักคุณนะ แต่คุณก็รู้อยู่แล้วนี่นะเอ็นดูมากๆค่ะ ชุดนี้ก็สวยนะคะเท่มาก อยากให้น้องลิซ่าเจอกับพี่บัวขาวจังเลย <laughs> แล้วก็ต่อมาค่ะ อันนี้แอดขออนุญาตนำข้อมูลนะมาจาก Vogue Thailand นะเขาได้พูดถึงชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่านะคะ เผื่อว่าเออเขาจะใช้คำที่แบบสลาสลวย แล้วก็เป็นสายแฟชั่นที่มาเขียนบทความนะคะ อาจจะใช้คำที่เลิศกว่าเราก็ได้ เพราะว่าแอดก็ไม่ใช่สายแฟชั่นนะนะว่า Thai Designer Alert LISA BLACKPINK สวมใส่ชุดออกแบบโดยดีไซเนอร์ไทย ในทัวร์คอนเสิร์ต Deadline in Bangkok นับว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งสำคัญเมื่อลิซ่าและลิสามโนบาลทำการแสดงบนเวที พร้อมทั้งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องตลอด สาม วัน ในช่วงทัวร์คอนเสิร์ตด้วยการสวมใส่ชุดที่รังสรรค์โดยดีไซเนอร์จากประเทศไทย เริ่มต้นด้วยชุดจาก Hooks by ประภากาศที่นำเสนอวัฒนธรรมไทยผ่านการตกแต่ง detail พวงมาลัย บริเวณสะโพก และก็การใช้แผ่นทรงกลม พาแลตสีทองอร่ามมาประกอบเข้าด้วยกันดูราวกับเกราะของนักรบที่ทั้งแข็งแกร่งและก็นุ่มนวลในเวลาเดียวกันตามแบบฉบับของสาวไทย ต่อมาตามด้วยลุคจากไอวานาแบงคอกนะคะที่เสนอมวยไทย ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติผ่านกางเกงมวยปักชื่อ LALISA และผ้าคลุมยาวปักประดับชื่อมโนบาล match กับ accessory มวยคาดเชือกสีทอง โดยบุญยกรและรองเท้าบูทยาวจาก
Empty behavior.
ปิดท้ายด้วยชุดจากอันคุนิยะที่หยิบยกธงชาติไทยในรูปแบบ bodysuit ปักเพชรระยิบระยับพร้อมดีไซน์ลายธงชาติที่ด้านหลังที่ดูพริ้วไหวเสมือนธงที่กำลังโบกสะบัดไปตามท่าทางของลิซ่าซึ่งการเลือกชุดที่มีความหมายลึกซึ้งทางวัฒนธรรมทั้ง สาม ชุดนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความรักและความภาคภูมิใจในบ้านเกิดแต่ยังทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมที่นำเสนอเอกลักษณ์และก็ศักยภาพด้านแฟชั่นของดีไซเนอร์ไทยสู่สายตาผู้ชมทั่วโลกได้อย่างน่าประทับใจค่ะ ว้าวเห็นไหมพอเอาคำขยายความจากทางสื่อแฟชั่นนี้ก็จะได้แบบอ๋อมีดีทง detail ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนำมาเม้าท์มอยกันเพิ่มเติมนะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากคนที่ จากทีมที่ทำชุดให้กับน้องลิซ่าสำหรับชุดโชว์เดี่ยว Day สองนั่นเองค่ะ ล่าสุดค่ะ ไอ จี ของคุณบุญยดา จิตมหาสีมานะคะ เป็นศิลปินอิสระด้าน storyboard ที่เคยร่วมงานในภาพยนตร์และก็ซีรีส์แอนิเมชันหลายเรื่องนะคะ โดยล่าสุดพี่เขาได้มีการโพสต์ที่ Facebook นะคะ แล้วก็บอกว่าเมื่อทีมงานติดต่อมาว่ามีโปรเจกต์ลับสุดยอดที่จะได้มีส่วนร่วมผลิตชุดให้กับศิลปินระดับโลกเดาอยู่นานทีมงานเฉลยว่าคือลิซ่าตอนแรกยังไม่เชื่อด้วยซ้ำทีมย้ำว่าห้ามเผยแพร่โดยเด็ดขาดหลังเห็นดีไซน์ไอเดียชุดแล้วแบบโอ้โหจึ้งมากลุคนี้ของลิซ่าคือที่สุดชื่นชมดีไซเนอร์ที่ออกแบบได้เท่และเก๋นำเสนอความเป็นไทยได้ลงตัวสุดๆภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในทีม production ขึ้นพิมพ์ชิ้นงานต้นแบบประกอบชุดมวยไทยสำหรับลิซ่ารอมาตลอดว่าลิซ่าใส่เปิดตัวแล้วจะเลิศแค่ไหนสมการรอคอยค่ะอ่าคือจะได้เห็นว่าหลากหลายบุคลากรมากๆที่ทำชุดให้กับน้องลิซ่านะคะที่เขาก็จะเน้นตัวที่จะเป็นตัวโครงขึ้นโครงนะคะก่อนที่จะเอาไปประดับเนาะก็จะมีทั้งบริเวณอกนะคะบริเวณเข็มขัดของน้องลิซ่าอ่าแล้วก็จะมีพวกข้อมือแล้วก็แหวนต่างๆก่อนที่จะไปประดับตกแต่งด้วยสีเดิร์ดเวอร์ซึ่งมีการร่วมงานกันกับแบรนด์ไอวานาแบงคอกนะคะเนี่ยแล้วก็ชุดคลุมของน้องลิซ่าก็จะแยกไปทำอีกร้านหนึ่งนะคะที่จะเป็นคนตัดโอ้มีหลากหลายบุคลากรมากๆกว่าจะได้ชุดสวยๆเลิศๆออกมาก็ฝากชื่นชมผลงานของพี่เขาด้วยนะคะสุดยอดมากๆค่ะก็จะได้เห็นว่าน้องลิซ่านี่ใส่ใจมากนะเพราะว่ามันหลากหลายขั้นตอนมากๆเลยแม่กว่าจะเสร็จชุดหนึ่งนะคะหลากหลายบุคลากรหลากหลายส่วนหลากหลายภาคมากๆกว่าจะได้ชุดหนึ่งให้กับน้องลิซ่านะคะเรียกได้ว่าแสดงให้ได้เห็นถึงความตั้งใจมากๆที่น้องตั้งใจจะเสิร์ฟพวกเรานั่นเองนะโหไม่ได้ง่ายนะคะแต่ละชุดเนี่ยภูมิใจจริงๆค่ะเต้าลิสก็เป็นส่วนเพิ่มเติมนะคะนำมาเมาส์มอยค่ะก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรเลิศๆปังๆจากน้องลิซ่านะคะแล้วก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยด้วยรวมถึงทุกอย่างที่น้องลิซ่าทำมันไม่ง่ายเลยค่ะมีบุคลากรหลากหลายทำชุดให้กับน้องลิซ่ากว่าจะได้เป็นชุดชุดหนึ่งนะคะดังนั้นทุกคนจงภาคภูมิใจให้เยอะๆได้เลยค่ะเต้าลิสเสิร์ฟแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะสมเป็นบ้านเกิดจริงๆค่ะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเก็บตก
What it feels like. It's like.